เทคนิค การบริหารทีมขายตรง เทคนิคการบริหารทีมขายตรง อัพไลน์ที่เป็นผู้นำในการทำงานขายตรงมีหลายบทบาท ในคนคนเดียวกันตามที่ได้เคยกล่าวไปแล้วคือเป็น ทั้งผู้นำที่ปรึกษาพี่เลี้ยงของนักขายมืออาชีพ ครูนักถ่ายทอดนักบริหารผู้จูงใจนักบริการและ นักพัฒนาซึ่งบทบาทต่างๆ ผู้นำจะนำมาใช้ในการบริหารดาวไลน์ระดับต่างๆที่เราจำเป็นต้อง ให้ความช่วยเหลือเพราะอะไรหรือก็เพราะ 1. เขายังขาดความรู้และความไว้ใจหลายๆประการ 2. หลายคนยังไม่สามารถจัดสรรเวลาระบบงานหรือบังคับตนเองได้ถ้าหากไม่ได้รับการกระตุ้นหรือจูงใจ 3. บทบาทของนักขายตรงที่จะต้องขายและเป็นสปอนเซอร์จำเป็นต้องได้รับการกระตุ้นและตอกย้ำ 4. ผู้จำหน่ายตรงโดยทั่วไปหลายคนทำงานไม่เต็มความสามารถ 5. เขาต้องการผู้นำที่คอยให้กำลังใจให้คำปรึกษาหรือ เสนอแนะหลักการบริหารทีมงานส่วนตัวหลักการบริหารทีมงานส่วนตัวผู้นำจะต้องสร้าง ผู้นำในการทำหน้าที่ขยายธุรกิจโดยการสร้างทีม งานหรือขยายองค์กรออกไปแนวทางที่จะบริหารทีมงานส่วนตัวที่ใกล้ชิดเราคือ 1. ต้องคัดเลือกบุคคลในสายงานกลุ่มนี้ด้วยตัวเอง 2. อาศัยความสัมพันธ์ใกล้ชิดเป็นการส่วนตัวแจ้งข่าวและส่งข่าวให้ทราบ เสมอ 4. รู้ว่าขณะนี้ลูกทีมเราไปถึงไหนแล้ว 5. พยายามให้ทีมงานปรับตัวเข้าหาเราด้วยสิ่งที่นักขายตรงต้องการจากผู้นำผู้บริหารหรืออัพไลน์ระดับสูงสิ่งที่นักขายตรงต้องการจากผู้นำผู้บริหารหรืออัพไลน์ระดับสูงต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่นักขายตรงต้องการหรือคาดหวังที่จะได้รับจากผู้บริหารหรือผู้นำ 1. ความสนใจหรือเอาใจใส่ในระยะเริ่มต้นและส่งข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้ทราบบ้าง 2. ติดต่อ ได้หรือพบได้เมื่อต้องการ ขอคำแนะนำ 3. ต้องมีความรู้ในสินค้าหรือแผนการตลาดที่พอจะอาศัยหรือพึ่งพาได้ 4. มีความจริงใจในความช่วยเหลืองานบ้างโดยเฉพาะคนใหม่ๆ 5. มีความเป็นมิตรรู้จักวางตัวและมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 6. มีความเชื่อถือได้ในเรื่องเงินเงินทองทองและเวลา 7. มีความสามารถในการขายสาธิตเป็นสปอนเซอร์หรือถ่ายทอด 8. มีความกระตือรือร้นและมีการติดตามที่ดี 9. มีวิสัยทัศน์และมี สปีดในการทำงานร่วมกับหมู่คณะหน้าที่ของผู้นำทีมขายตรงหน้าที่ของผู้นำนัก ทีมขายตรงในการทำหน้าที่เสริมสร้างและบริการทีมขายตรงของผู้นำในระดับต่างๆ คงหนีไม่พ้นหน้าที่ต่างๆ ซึ่งจะหนักหรือเบาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกในสายงานการวางแผนการจ่ายงาน ให้แบ่งเบาภาระรับผิดชอบต่อๆกันไปขอให้แนวทางต่างๆเป็น ที่เป็นหน้าที่ของผู้นำดังนี้ 1. คือการหาสมาชิกผู้จำหน่ายตรง 2. คือการฝึกอบรมพัฒนาและการจัดประชุม 3. คือการสาธิตผลิตภัณฑ์และนำเสนอ 4. คือการขายผลิตภัณฑ์ ขายโอกาส ขายบริการ ประสานงานและประสานประโยชน์ คือหน้าที่กระตุ้นจูงใจ 6. คือการอำนวยการปกครองดูแลช่วยเหลือแนะนำให้ วิถีทางของผู้นำในการบริหารงานสมัยใหม่ วิถีทางของผู้นำในการบริหารงานสมัยใหม่ เนื่องจากผู้จำหน่ายตรงแนวหน้าที่ ผู้นำมัก มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเชื่อมั่น รักอิสรภาพในการพูดคิด ดำเนินชีวิตและการแสดงออกผู้นำที่อาศัยการข่มขู่หรือบังคับนั้น หมดยุคหมดสมัยแล้ว เพราะยุคนี้เป็นยุคสารสนเทศเป็นยุคโลกาภิวัตน์ไม่ใช่ยุคสุโขทัยหรือกรุงศรีอยุธยามีระบบเจ้าขุนมูลนายหรือบ่าวไพร่เมื่อท่านใด ก็ตามในบทบาทหรือหน้าที่ของผู้ให้จำเป็นต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการบริหารทีมงานคือบริหารงานและบริหารคนดังนี้ 1. อย่าทำให้ตัวเป็นเจ้านายคน อย่าทำตัวเป็นเจ้านายคน แต่ขอให้ถือเป็นเพื่อนร่วมงานร่วมอาชีพที่คอยให้คำปรึกษาหรือหารือได้ 2. อย่า สร้างอำนาจแต่จงสร้างความศรัทธา อย่าสร้างอำนาจแต่จงสร้างความศรัทธาจะน่า ศรัทธาน่ารักน่าคบและน่าเคารพหรือไม่อยู่ที่ประสบการณ์ความรู้ความสามารถหรือการแสดงออก ที่เหนือกว่า เขา 3. อย่าสร้างความกลัว อย่าสร้างความกลัวแต่จงสร้างความเชื่อถือและการข่มขู่ไม่ได้ผลแต่จงให้ข้อมูลที่รู้ ให้สายงานทราบพร้อมๆกับการปฏิบัติตามให้เป็นที่น่าเชื่อถือและ ไว้วางใจ 4. อย่าบังคับแต่ขอความร่วมมือ อย่าบังคับแต่ขอความร่วมมือ ถ้าเราได้ช่วยเขาทีมงานไว้เมื่อถึงคราวที่เราขอร้องให้เขาช่วยคงไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะช่วยเหลือเรา 5. ผู้นำไม่ใช่ผู้ควบคุมงาน แต่ผู้นำคอยติดตามงาน ผู้นำไม่ใช่ผู้ควบคุมงาน แต่ผู้นำคอยติดตามงานเมื่อ เพื่อแสวงหาความช่วยเหลือให้เขาทำงานได้สะดวกและราบรื่นเช่นเดียวกันกับการตามทีมงาน อย่าถามว่าในแต่ละวันเขาทำอะไรบ้างหรือไม่มีผลงาน แต่จงถามว่าลูกค้ารายใดบ้างที่ได้พบมามีปัญหา จะได้หาทางช่วยเหลือ 6 ผู้นำขายตรงไม่ใช่นักปกครองแต่เป็นผู้สนับสนุน ผู้นำขายตรงไม่ใช่นักปกครองแต่เป็นผู้สนับสนุน หมดสิทธิ์ที่จะให้คุณหรือให้โทษกับผู้ หนึ่งผู้ใดยุคนี้ถือว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานไม่ใช่ค่าของคนอยู่ที่เป็นคนของใคร 7 ผู้นำขายตรงไม่ใช่ผู้สั่งงานแต่เป็นผู้ประสานงาน ผู้นำขายตรงไม่ใช่ผู้สั่งงานแต่เป็นผู้ประสานงาน ผู้นำ เป็นผู้ขอร้องให้ทีมงานร่วมมือร่วมทางเดินไปด้วยกันคือแทนที่จะสั่งสมาชิกในสายงานว่านี่คุณอย่าลืมเอาของที่ยืมไปมาคืนด้วยนะ ควรจะเปลี่ยนประโยคใหม่ว่านี่คุณเอ่ยชื่อด้วย พรุ่งนี้ช่วยเอาชุดสาธิตมาให้ด้วยนะเพื่อนจะใช้แล้ว 8 ผู้นำจับถูกมากกว่าการจับผิด ผู้นำจับถูกมากกว่าการจับผิดคือคิดบวกต่อทีมงานและสายงานโดยถือคติว่าคนจริงชอบทำคนไม่ชอบทำชอบติ ผู้นำจะไม่บ่นถึงปัญหาแต่จะพยายามหาทางแก้ไขปัญหา 9 ผู้นำไม่ใช่รู้แค่วิธีการผู้นำไม่ใช่รู้แค่วิธีการแต่ต้องสามารถแสดงให้เห็นวิธีการหรือขั้นตอน คือไม่ยืนอยู่แต่บนหอคอยงาช้างกล้าที่จะลงมือลุยกับทีมงานและติดดินพอสมควร 10 ผู้นำไม่ใช่การผลักดันแต่จะใช้วิธีการจูงใจโดยบอกให้เห็นถึงผลงานดีของการทำงานและรักษาผลประโยชน์ให้กับทุกคนในทีมงาน คนทุกคนอยากเป็นผู้นำเพราะแสดงถึงการมีตำแหน่ง มีอำนาจ มีหน้าที่และมีศักดิ์ศรีของผู้นำ เพราะบทบาทการเป็นผู้ ใช้ เขากับใช้ เข้ากับการเป็นผู้ให้เขาใช้นั้นต่างกันแต่ทำอย่างไรเล่าผู้นำจึงจะเล่นบทบาทในการเป็นผู้ใช้ เขาได้อย่างมีศิลปะที่เกิดการยอมรับร่วมมือยินดีเต็มใจและ ใจสู้สิ่งเหล่านี้เป็นภารกิจที่ผู้นำทีมขายตรงยังต้องเรียนรู้และพัฒนา กันต่อไป